เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวประจำวันที่ 13 กรกฎาคม วันนี้เรามาเริ่มกันที่เรื่องทีมงานหลังบ้านของสโมสรกันก่อนนะครับกับเรื่องของเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารใหญ่อย่างโอมาเบราดาอดีต CEO ฝ่ายปฏิบัติการฟุตบอลของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ทางแมนยูไนเต็ดของเรานั้นไปดึงตัวมาร่วมทีมตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วครับโดยหลังจากที่รอเวลาเริ่มงานมากว่า 7 เดือนเต็มๆในวันนี้ครับวันที่ 13 กรกฎาคมโอมาเบราดา CEO คนใหม่ของกองทัพปีศาจแดงเราก็ได้ฤกษ์งามยามดีเริ่มงานอย่างเป็นทางการแล้วเนาะซึ่งตัวของเบราดานะครับก็จะเป็นหัวเรือใหญ่อีกคนที่จะคอยรับรายงานต่างๆจากแดนแอชเวิร์ธผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรที่จะทำงานขึ้นตรงต่อเขาโดยเฉพาะเลยครับซึ่งตอนนี้ก็เรียกได้ว่าครบทีมแล้วครับนอกกับ 3 ตำแหน่งสำคัญทุกคนก็ได้เริ่มงานกันหมดแล้วนะครับทั้งโอมาเบราดาในตำแหน่ง CEO แดนแอชเวิร์ธในตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาและก็เจสันวิลค็อกซ์ในตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคครับส่วนตำแหน่งรองๆลงมาสโมสรก็จะค่อยๆทยอยแต่งตั้งทีละตำแหน่งครับ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องตลาดนักเตะที่น่าสนใจในช่วงดึกถึงช่วงเช้าที่ผ่านมากันบ้างนะครับเดี๋ยวไปกันที่รายงานแรกกันเลยของฟลาบิซิโอ โรมาโนกับเรื่องของโซฟิยานอัมราบัตกองกลางชาวโมร็อกโกที่ล่าสุดก็มีอัปเดตเข้ามานะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมนำเรื่องของเจ้าตัวนะเข้าที่ประชุมอย่างจริงจังแล้วครับว่าจะดึงตัวเขามาร่วมทีมแบบถาวรหรือไม่ในช่วงสัปดาห์หน้าเพราะนี่จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วที่ทีมเนี่ยจะสามารถใช้ออปชั่นซื้อขาดเจ้าตัวมาร่วมทีมได้เลยโดยไม่ต้องไปกลัวว่าจะมีสโมสรไหนมาแย่งซื้อตัวตัดหน้าด้วยการซื้อขาดรอบนี้ครับก็จะเป็นวงเงินจำนวน 21 ล้านยูโรบวกกับออปชั่นส่วนเสริมอีกประมาณ 4 ล้านยูโรซึ่งก็ต้องมาติดตามกันดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วแมนยูไนเต็ดจะตัดสินใจอย่างไรครับกับเรื่องของโซฟิยานอัมราบัต เรามาต่อกันที่เรื่องของดาบิด เดเคอาอดีตนายทวารของสโมสรที่ก็อำลาทีมไปได้กว่า 1 ซีซั่นเต็มๆแล้วและตอนนี้ก็ยังคงไม่สามารถหาต้นสังกัดใหม่ได้เลยครับถึงแม้ว่าเจ้าตัวนั้นก็จะมีข่าวลือออกมาเรื่อยๆว่ามีสโมสรนู้นสโมสรนี้สโมสรนั้นติดต่อเข้ามาแต่ว่าสุดท้ายก็ยังคงเป็นนักเตะไร้สังกัดอยู่จนถึงตอนนี้และล่าสุดครับก็มีรายงานเข้ามาจากทางเจมี่แจ็กสันนักข่าวชื่อดังของ The Guardian ได้ออกมาโหมกระแสว่าดาบิด เดเคอาอาจจะตัดสินใจแขวนถุงมือไปเลยครับหากว่าในช่วงซัมเมอร์นี้เขายังไม่สามารถหาสโมสรระดับท็อปที่รับประกันว่าจะได้เป็นมือหนึ่งให้กับเขาได้และเมื่อมองไปยังตัวเลือกทีมระดับท็อปในตอนนี้ก็คงเป็นเรื่องยากของดาบิด เดเคอาไม่น้อยเลยครับที่จะได้รับข้อเสนอเข้ามาอย่างที่ข่าวรายงานเพราะว่าแต่ละสโมสรก็มีประตูฝีมือดีคอยเฝ้าเสาทั้งนั้นแต่ที่พอจะนึกออกได้ในตอนนี้นะครับก็น่าจะเป็นเชลซีที่มีโรเบิร์ตซานเชสกับทางจอร์ดี้เปโตรวิชกำลังแย่งมือหนึ่งกันอยู่แต่ทว่าเชลซีนะก็ยังไม่เคยมีข่าวลือว่าอยากจะได้ตัวดาบิด เดเคอาไปร่วมทีมแม้แต่ครั้งเดียวเลยเนาะแล้วทุกคนเลยครับพอจะนึกออกหรือเปล่าว่ามีสโมสรระดับท็อปไหนบ้างที่ขาดประตูมือหนึ่งเทพๆในตอนนี้พอที่ดาบิด เดเคอาของเราเนี่ยจะไปเสียบแทนได้บ้างครับ เรามาต่อกันที่เรื่องของโจชัวเซิร์กซีกันหน่อยนะครับหลังเมื่อคืนที่ผ่านมานี่ผมก็นั่งกด F5 refresh ไปเรื่อยๆและก็ทำงานไปด้วยรอดูว่าสโมสรจะมีประกาศ Official ออกมาเลยหรือเปล่านะครับกับดีลของกองหน้าวัย23 ปีรายนี้แต่ทว่าก็ยังไม่มีการประกาศออกมาแต่อย่างใดเนาะแต่ทั้งนี้เท่าที่มีรายงานเข้ามาล่าสุดนะครับก็คือนักเตะนะผ่านขั้นตอนการตรวจร่างกายครบทุกขั้นตอนแล้วครับและสัญญาส่วนตัวก็มีการเซ็นกันไปแล้วเป็นระยะเวลา 5 ปีด้วยกันและก็มีออปชั่นขยายอีก 1 ปีซึ่งเราก็มาลุ้นดูกันนะครับว่าภายในวันนี้สโมสรจะมีการประกาศทางการออกมาเลยหรือเปล่ากับดีลของโจชัวเซิร์กซีโดยส่วนตัวผมนะคิดว่าก็น่าจะมีการประกาศออกมาแล้วนะอาจจะเป็นช่วงค่ำๆครับสัก 1-2 ทุ่มเราก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันเนาะ เราไปกันที่เรื่องของเจ้าหนูคอบบี้เมนูกันหน่อยนะครับหลังเจ้าตัวตอนนี้ก็กำลังโชว์ผลงานที่เรียกได้แบบไม่อวยว่าระดับโลกกับทีมชาติอังกฤษในศึกยูโร 2024 ณ เวลานี้และก็กำลังจะลงเล่นเกมนัดชิงในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้แล้วด้วยซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องสัญญาของเจ้าตัวกับแมนยูไนเต็ดกันนะครับที่ถึงแม้ว่าจะเพิ่งมีการต่อสัญญากันไปไม่นานมานี้และที่ผ่านมาช่วงท้ายซีซั่นก็มีข่าวลือออกมาว่าแมนยูไนเต็ดก็น่าจะจับเจ้าตัวแก้ไขสัญญาใหม่อีกรอบหนึ่งด้วยก็จะเป็นการแก้ไขเรื่องค่าเหนื่อยที่ให้เพิ่มมากขึ้นนะครับจากที่รับตอนนี้ก็คือในหลัก 20,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ขึ้นไปเป็นระดับ 50,000 ถึง 70,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือว่าเท่าๆกับอเลฮันโดร กานาโชที่เพิ่งจะแก้ไขสัญญาใหม่ไปเช่นกันอย่างไรก็ตามครับด้วยฟอร์มมันยอดเยี่ยมของคอบบี้เมนูในรายการยูโร 2024 ที่กล่าวไปข้างต้นนั้นก็ทำให้มีหลายๆสโมสรชั้นนำทั้งมาดริดบาร์ซ่าและก็บาเยิร์นต่างเริ่มมีการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับตัวของคอบบี้เมนูทำให้แมนยูไนเต็ดเรานั้นอาจจะไม่รอช้าแล้วครับเมื่อเจ้าตัวกลับเข้ามารายงานตัวก็เตรียมจับแก้ไขสัญญาใหม่ทันทีด้วยหลักๆก็จะเป็นการเพิ่มค่าเหนื่อยนะครับแต่ถ้าว่ารอบนี้อาจจะไม่ใช่ระดับ 50,000 ถึง 70,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์อย่างที่บอกไปแล้วตัวเลขอาจจะมีการเพิ่มขึ้นไปมากกว่านี้เล็กน้อยครับซึ่งก็ต้องรอดูการตัดสินใจของสโมสรว่าแบบไหนจะเหมาะสมที่สุดรวมถึงอาจจะมีการแก้ไขสัญญาในส่วนต่างๆด้วยนะครับอย่างเช่นเรื่องของโบนัสต่างๆที่ก็จะได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มมากขึ้นด้วยทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับก็เพื่อเป็นการกันท่าบรรดาสโมสรที่กำลังจ้องฉกตัวคอบบี้เมนูไปร่วมทีมนั่นเอง ไปกันที่เรื่องราวของจอห์นนี่อีแวนกองหลังตัวเก่าวัย 36 ปีของทีมกันหน่อยนะครับหลังล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยก็ได้รับการขยายสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรออกไปเป็นที่เรียบร้อยครับเป็นระยะเวลาอีก 1 ปีหรือว่าถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2025 ซึ่งก็ถือว่าเป็นไปตามคาดนะครับเพราะปีก่อนหน้าก็เห็นได้ชัดว่าเจ้าตัวน่ะสำคัญต่อทีมมากจริงๆเพราะว่ากองหลังในปีก่อนกันเจ็บระนาวเลยครับและถ้าไม่ได้พี่แกเข้ามาช่วยอาการก็น่าจะสาหัสมากกว่านี้ครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยที่เจ้าตัวนะครับก็มีส่วนร่วมกับทีมไปมากถึง 30 เกมถึงแม้ว่าตอนแรกน่ะถูกมองเป็นแค่ backup ลำดับท้ายๆก็ตามทั้งนี้ครับหลังจากจรดปากกาเซ็นสัญญาใหม่ออกไปทางจอห์นนี่อีแวนเนี่ยครับก็ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทางเว็บไซต์สโมสรเอาไว้ว่า ผมมีความยินดีมากที่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับแมนยูไนเต็ดเพิ่มอีก1ซีซั่นที่เป็นเกียรติเสมอที่ได้เล่นให้กับสโมสรอันยอดเยี่ยมแห่งนี้และก็ได้สัมผัสแรงเชียร์อันยอดเยี่ยมจากแฟนบอลของเราด้วยการที่กลับสู่สโมสรที่ฟูมฟักผมมาในซีซั่นก่อนก็ถือเป็นเกียรติแล้วได้ลงสนามให้กับสโมสรเคียงข้างกับเพื่อนร่วมทีมอันวิเศษและก็ภายใต้การร่วมงานกับกุนซือที่ยอดเยี่ยมการคว้าแชมป์ FA คัพในซีซั่นก่อนก็ถือเป็นประสบการณ์ที่ไม่มีทางลืมและผมก็รู้ว่าเราสามารถก้าวขึ้นไปลุ้นแชมป์ได้มากกว่านี้ในซีซั่นหน้า เราไปต่อกันที่ภาพการซ้อมของสโมสรล่าสุดที่ปล่อยออกมานะครับซึ่งเมื่อคืนนี้ผมก็มีตกใจเล็กน้อยแหละเพราะในการซ้อมล่าสุดของทีมนั้นมีเจดอนซันโชเข้าร่วมซ้อมด้วยครับแถมก็ยังมีรายงานอ้างมาว่านักเตะได้ปรับความเข้าใจกับเอริค เทนฮากทั้งคู่หน้าต่างที่พูดคุยกันและก็ตัดสินใจจะก้าวข้ามผ่านความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในซีซั่นก่อนโดยตอนนี้เจดอนซันโชก็จะได้กลับเข้าสู่ทีมและก็พร้อมจะได้ลงเล่นอีกครั้งในฐานะนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยซึ่งถ้าเป็นเรื่องจริงนะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีของทีมไม่น้อยเนาะที่หลายๆอย่างนะก็เริ่มดีขึ้นแล้วแต่ทั้งนี้ครับในเคสของเจดอนซันโชสโมสรก็ยังไม่ได้ยุติความคิดที่ว่าน่าจะปล่อยตัวเขาออกจากทีมหากว่าได้รับข้อเสนอเข้ามาตามเป้าที่ตั้งเอาไว้ครับ นอกจากนี้ครับอีกคนที่เราจะลืมพูดถึงไม่ได้เลยก็คือการลงคุมซ้อมครั้งแรกของรุดฟานิสเตรอยซึ่งมาพร้อมกับเรเน่ฮาเก้ลงคุมนักเตะซ้อมซึ่งมันก็เป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจไม่น้อยเลยนะครับที่ได้ตำนานของสโมสรรายนี้กลับมาร่วมงานกับทีมอีกครั้งแต่จะว่าไปเวลาก็ผ่านไปไวจริงๆนะครับเราเห็นรุดฟานิสเตรอยตั้งแต่วันที่เซ็นสัญญาเป็นนักเตะของทีมและได้เห็นวันที่เขาพาทีมคว้าแชมป์จนแยกทางกันไปก่อนจะกลับมาเป็นโค้ชให้กับทีมในวันนี้ทั้งนี้ครับกับการเข้ามาของรุดฟานิสเตรอยทางเอริค เทนฮากก็ได้หวังว่าอดีตกองหน้าของทีมรายนี้นะครับจะช่วยทีมได้จากเรื่องของทักษะของเขาประสบการณ์และก็ความหลากแหลมในการช่วยกันพาทีมประสบความสำเร็จในซีซั่นที่จะถึงนี้ครับซึ่งเอริค เทนฮากนะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงรุดฟานิสเตรอยเอาไว้ว่า อันดับแรกเลยก็คือคาแรคเตอร์ของเขา มันพาให้เขาไปได้ไกลและก็เป็นตัวอย่างให้กับทุกคนในสโมสร เขาจะมาพร้อมกับ DNA ของแมนยูไนเต็ดด้วยคาแรคเตอร์ที่มุ่งมั่นอย่างมาก และนั่นก็คือสิ่งที่เขาแสดงให้เห็นตอนเป็นโค้ชมาแล้ว เขามีทักษะและก็ประสบการณ์มากมายจากการเป็นผู้ช่วยทีมชาติฮอลแลนด์ แล้วตอนอยู่กับ PSV Eindhoven ก็เคยคุมทีมทั้ง U19 U21 และก็คุมทีมชุดใหญ่ด้วยเขามีประสบการณ์มากมายแต่ก็ยังหนุ่มแน่น มีความทะเยอทะยานและก็มุ่งมั่นอย่างมาก เขาจะช่วยนักเตะทุกคนและก็ทีมได้เป็นอย่างดีกับความหลักแหลมและก็ทักษะของเขานี่แหละ นอกจากจะพูดถึงรุดฟานิสเตลรอยแล้วนะครับ ทางเอริค เทนฮากก็ยังได้พูดถึงอีกหนึ่งมือขวาคนใหม่ของเขาที่เข้ามาอย่างเรเน่ฮาเก้เช่นกัน ที่ก็จะเข้ามาช่วยกันทำงานและก็มองไปที่เป้าหมายเดียวกันกับการพาทัพปีศาจแดงกลับสู่ยอดเขาอีกครั้งครับ ด้วยเอริค เทนฮากได้พูดถึงเรเน่ฮาเก้เอาไว้ว่า เขามีประสบการณ์ในหลากหลายด้าน เขาเริ่มต้นเป็นโค้ชตั้งแต่อายุน้อยๆ เขาเคยคุมทีมเยาวชน 6 ขวบเรื่อยมาจนถึงระดับสูงสุด ช่วงปีหลังๆนะเขาทำงานกับทีมชุดใหญ่อย่างเดียว ผ่านการเป็นผู้ช่วยโค้ช แต่หลักๆแล้วก็เป็นเฮดโค้ชกับผู้จัดการทีมนี่แหละ เขามีประสบการณ์กับทั้งอูเทรคและก็กับ Go Ahead Eagles ที่เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการพาทีมไปเล่น Conference League ซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่าเซอร์ไพรส์อย่างมากเลยนะในปีที่ผ่านมา ใครดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพวกเรานะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ